ปัญหาการค้าประเวณีในประเทศไทย นับวันยิ่งจะทวีความรุนแรงมากขึ้น เนื่องจากปัจจุบันไทยมีสถานะเป็นต้นทาง ทางผ่าน และปลายทางในการค้าประเวณี โดยเฉพาะในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีเด็กและเยาวชนจำนวนมากเข้าสู่เส้นทางการค้าบริการทางเพศด้วยความสมัครใจ
ก็ งานอย่างอื่นเนาะคือความรู้มันก็ต่ำใช่ไหมคะก็เลย <laughs> ไม่มีทางเลือกเนาะ ต้องทำงาน
แล้วมัน งานอย่างอื่นกับงานอย่างนี้มันแตกต่างกันยังไง
แตกต่างยังไง คืองานอย่างอื่นก็ เงินเดือนมันก็ได้น้อยเนาะพูดถึงอะ
การค้าประเวณีในปัจจุบันในประเทศไทยจะว่าไปจริงๆแล้วก็ เกิดขึ้นในบ้านเรามามานานแล้วนะคะ นานมากแล้วด้วย แล้วก็พัฒนาไปตามยุคสมัย แต่ภาพที่เราเห็นก็คือว่าการค้าประเวณีก็ยังคงมีอยู่ นะคะ ในส่วนที่เราเป็นห่วงและคิดว่าหลายๆภาคส่วนเห็นตรงกัน คือการค้าประเวณีเด็กนะคะ ซึ่งมีทั้งกลุ่มเด็กนักเรียนนักศึกษาเยาวชนที่มาค้าประเวณี อาจจะเริ่มจากการที่ถูกเพื่อนชักชวนนะคะ หรือว่ามีคนแนะนำนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือกรณีที่ถูกล่อลวงเข้ามาค้าประเวณี
จากปัญหาความยากจนรวมถึงค่านิยมที่เด็กและเยาวชนซึมซับผ่านสังคมรอบข้าง ทำให้เด็กส่วนใหญ่เลือกที่จะทิ้งการเรียน เพื่อยึดอาชีพการขายบริการทางเพศ ข้อมูลจากองค์กรการค้ามนุษย์ของสหรัฐพบว่า ประเทศไทยเป็นอันดับสองของโลก และ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนไทยอยู่ในกระบวนการค้ามนุษย์ รายงานจากมูลนิธิเพื่อช่วยเหลือเด็กที่ถูกล่อลวงพบว่า โสเภณีเด็กมีอายุน้อยลงเรื่อยๆ ล่าสุดพบเด็กที่ขายบริการทางเพศอายุเพียง เก้า ปีเท่านั้น
ผลกระทบที่มีต่อเด็กเนี่ยก็มีตั้งแต่สิ่งที่จะเกิดกับตัวเขาโดยตรง ก็คือผลกระทบที่มีต่อด้านร่างกาย ด้านจิตใจ แน่นอนว่ามีความเสี่ยงในการติดโรค โรคติดต่อร้ายแรงใช่ไหมคะ ประเด็นที่สองก็คือ หลายๆกรณีที่เราได้พบ ได้ดูจากข่าว พบว่ามีความเสี่ยงในเรื่องของการถูกกระทำรุนแรง ใช้ความรุนแรง บางครั้งมีการทำร้าย มีการมอมยารุมโทรม รูดเอาทรัพย์ ชิงทรัพย์ แล้วก็บางครั้งก็มีการถ่ายถ่ายภาพแบล็กเมล์ ซึ่งตรงนี้ก็เป็น เป็นความรุนแรงที่เกิดขึ้นนะคะ อีกอันนึงก็คือก็เป็นเรื่องของจิตใจว่าคนที่ผ่านตรงนี้แล้ว ความ เคารพนับถือหรือว่า ความภาคภูมิใจในตัวเองของเขาจะเป็นยังไงใช่ไหมคะ
เสียเป็นโรคไหม ต่างหลายอย่าง ก็แบบบางทีก็ตบหน้าอะไรเงี้ย
ถามว่าทำไมการแก้ปัญหาถึงยังไม่หมดไปหรือปัญหายังคงมีอยู่ คงเป็นเรื่องที่ตอบแบบเบ็ดเสร็จไม่ได้ขึ้นอยู่กับหลายๆหลายๆประการเช่นเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายว่าเจ้าหน้าที่ภาครัฐเองมีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเต็มที่หรือไม่ใช้บังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังหรือไม่แล้วก็มาตรการอื่นๆที่จะมาเสริมเช่นมาตรการเรื่องของการเยียวยาการส่งเสริมการสนับสนุนนะคะการดำเนินคดีการป้องกันสิ่งเหล่านี้ก็ต้องทำควบคู่กันไปพร้อมๆกันนะคะ
อายุประมาณยี่สิบแปดแบบเนี้ยจะไปทำอะไรอ่ะเมื่อบอกว่าตอนแรกบอกว่าไม่มีความรู้
ก็ก็ทำไร่ทำนาก็เหมือนเนาะคิดว่ากลับไปอยู่บ้าน
อยากให้ สังคมแล้วก็ทุกคนนะคะมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาสิ่งแรกที่เราช่วยได้ก็คือการการแจ้งเหตุการให้เบาะแสต่อเจ้าหน้าที่ในกรณีที่เราพบเห็นเหตุการณ์ว่ามีการล่อลวงคนมาแสวงประโยชน์ในลักษณะนี้นะคะ ประการที่สอง ก็คืออยากให้สังคม ยอมรับแล้วก็ให้โอกาส กลุ่มคนเด็กหรือผู้หญิงที่ผ่านกระบวนการตรงนี้แล้วไปกลับไปใช้ชีวิตในชุมชนในสังคมได้เหมือนเดิมนะคะประการสุดท้ายก็คือ อยากจะคุยอยากจะบอกกล่าวกับผู้ที่ เป็นกลุ่มผู้ใช้บริการว่าการ มีเพศสัมพันธ์กับเด็กนั้นเป็นอาชญากรรมเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย นะคะตรงนี้ก็อยากให้ทุกคนได้ตระหนักแล้วก็อยากให้ เรามองภาพเห็นภาพเดียวกันว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ เราควรจะช่วยกันดูแลช่วยกันปกป้องเด็กแล้วก็เยาวชนค่ะ